สอนวิธีการทำพวงกุญแจรูปซานตาคลอสแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ขนาดตามต้องการค่ะ พันแบบนี้แล้วก็ม้วนมาตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พันสลับไปมาแบบนี้ค่ะ พันจนลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ เต็มพื้นที่วงกลมค่ะ จากนั้นตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้นะคะ ออกค่ะ เราก็จะได้เป็นวงกลม จากนั้นนะคะมาทำหมวกซานต้าค่ะ พับนะคะ ลวดกำมะหยี่สีแดงให้เป็นสามเหลี่ยมนะ วัดให้พอดีกับตัววงกลมของเรานะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาม้วนกำมะหยี่เหมือนเดิมนะคะ ม้วนขึ้นม้วนลงแบบนี้ให้เต็มพื้นที่สามเหลี่ยมของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ เราก็จะได้หมวกนะคะ ก็ลองมาประกบแบบนี้ดู ถ้าพอดีแล้วนะคะ เราก็ทากาวนะคะ แล้วก็นำไปแปะได้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ วัดขนาดให้พอดีกับหมวกซานต้าของเรานะคะ แล้วนำมาแปะนะคะ ตรงขอบนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะใช้ปอมปอมสีแดงนะคะ ติดนะคะ ตรงนี้ให้กลายเป็นจมูกของซานต้า ถ้าไม่มีปอมปอมเราใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงก็ได้ค่ะ ติดตาให้กับซานต้าของเราด้วยลูกปัดสีดำนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทากาวตรงนี้ค่ะ แล้วเอานี่ค่ะ พวงกุญแจของเราวางเอาไว้ แล้วก็ทับด้วยปอมปอมนะคะ หรือไม่มีเหมือนเดิมใช้ลวดกำมะหยี่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำผ้าพันคอนะคะ ให้ซานต้าของเราใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวกับสีแดงม้วนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ วัดนะคะขนาดให้พอดีกับที่เราจะเอาไปวางนะคะ แบบนี้นะเราจะวางไว้แบบนี้ค่ะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ทากาวได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาแปะนะคะ ไว้แบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พวงกุญแจรูปซานตาคลอสของเราก็เป็นไอเดียในการทำของขวัญวันคริสต์มาสปีนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ